สวัสดีครับ ช่องธรรมนูญซาวด์นะครับ วันนี้จะพามาชมรถแห่ธรรมนูญซาวด์ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นห้องเครื่องนะครับ ห้อง power amp ห้อง mix นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปเรื่อยๆครับ โอ้ลายสวยมาก ข้างหลังก็เป็นตู้ลำโพงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องเครื่องปั่นไฟ นี่นะครับ เครื่องปั่นไฟหนึ่งร้อยกิโลวัตต์ ปิดแน่นๆครับ ข้างในครับ นี่ครับ power amp ทับครับ แล้วก็มีแอร์ด้วยนะครับ ระบบแอร์ ข้างบนก็จะเป็นกองชุดนะครับ เป็นกองไฟฟ้า นี่ครับ ก็มีทอมหนึ่งทอมสองทอมสามทอมสี่นะครับ แล้วก็แฉ overhead หนึ่งสองครับ light กระเดื่องคาเวลคาเบลนะครับ ก็รกหน่อยครับ หลังจากที่รถจอดมานาน ตัวนี้ mix ใหญ่ครับ ก็มีเก้าอี้ มีระบบมอนิเตอร์ หลายๆตัวครับ อันนี้ติดซับนะครับ แผ่นซับเสียง เพื่อไม่ให้เสียงรบกวนนะครับ ติดทั้งหมดเลยนะครับ หน้าหลังนะครับ ก็ช่วงโควิดครับ ยังไม่มีงาน รถก็จอดนานแล้วครับ จอดปีกว่าแล้วครับ ทีมงานธรรมนูญซาวด์ของเรา นี่ก็เป็นรถเวทีเครื่องเสียงครับ ธรรมนูญซาวด์อ๋อ ตรงนี้เปิดประตูไว้นะครับ สงสัยระบายอากาศ นี่เป็นเวทีนะครับ นี่รถแห่ของเรา ติดต่องานแสดงก็นี่เลยครับ ช่อง YouTube ก็ช่องธรรมนูญซาวด์เลยนะครับ หัวรถก็จะเป็นรูปตกปลานิดนึงนะครับ เพราะว่าเจ้าของรถชอบตกปลานะครับ นี่ก็อีกคันหนึ่งครับ ธรรมนูญซาวด์ ก็พาชมเรื่อยๆครับ เดี๋ยวชมตู้ลำโพงด้านหลัง ตรงนี้เป็นห้องอะไรครับ เดี๋ยวดูกันนะครับ ตรงนี้เป็นห้องเก็บของนะครับ ห้องเก็บของแล้วก็เครื่องปั่นไฟก็อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ใกล้ๆกัน รถแห่ธรรมนูญซาวด์ครับ เพ้นลายโดยช่างก้านะครับ กาศาสตร์นี่ครับ ช่างก้า ก็ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ อัปโหลดคลิปผ่านช่องธรรมนูญซาวด์เลยนะครับ เพราะว่าเราไม่มีงาน แต่ในช่วงมีงานเราก็อัพลงเรื่อยๆนะครับ แต่ก็จะมี พวกที่มาดึงเอาคลิปเรานะครับ ไปลงช่อง ของตัวเองนะครับ ทำให้ช่องของเราเกิดปัญหานะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ คลิปไหนที่ใครมาดึงไปก็ถือว่า เป็น เอฟ ซี เรานะครับ ส่วนเราก็ลบทิ้งครับ ไม่เป็นไร แต่ก็ขอโอกาสนะครับจาก YouTube นะครับ ให้เราเปิดสร้างรายได้นะครับ เพราะว่าลบไปเยอะแล้วครับ ลบคลิปไปตอนนี้เหลือแค่สิบหกคลิปครับ ขอบคุณครับ